ร้านกาแฟอิงสวนครับ ที่นี่จำหน่ายกาแฟสด เบเกอรี่ นี่ครับ เป็นร้านเล็กๆ มุมสบายๆ บรรยากาศน่านั่งนะครับ กาแฟของที่นี่ รสชาติดี ราคาไม่แพงครับผม ว่างๆใครผ่านมาทางนี้ก็ ลองแวะมาดูได้นะครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับ Black Coffee น้ำผึ้งครับผม อ่ะ ชื่นใจมีพลังไปกันต่อครับผม เย้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมโกกุ้งคนเดิมครับ ผมได้เดินทางมาที่ตำบลแหลมสักอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ พุทธอุทยานธรรม สำนักสงฆ์ถ้ำเขากล้วยครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับ ร่มรื่นมากครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในถ้ำกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำนะครับ น้ำใสมาก ด้านนี้ก็จะมี เป็นหางขององค์พญานาคนะครับ ซึ่ง เศียรของท่าน ตั้งอยู่ด้านโน้นครับ นี่นะฮะ ที่นี่ก็จะมี พระสงฆ์ท่านจำพรรษาอยู่หนึ่งรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รูปปั้นองค์ปู่ฤาษี เดี๋ยวนะครับเข้าไปดูท่านนามว่าอะไร อ๋อ เป็นพ่อปู่พญานาคราชศรีสุทโธนะครับ สาธุครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป พระอาจารย์ประจวบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันเลยครับ เดินต้องระวังหน่อยนะฮะ ช่วงนี้หินค่อนข้างต่ำเป็นหินงอกหินย้อยสวยงามครับ ดูแปลกตาดีครับลมพัดเย็นสบายมาก ด้านนี้ก็จะเป็น คลองเป็นโพรงน้ำไหลโอ้มีน้องหมาอยู่ด้วย โอเคครับเข้าไปดูภายในกันดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา ครับนี่เป็นเพดานถ้ำนะครับ มีหินงอกหินย้อยสวยงามครับผม เท่าที่สังเกตดูนะครับบางจุดก็จะมีน้ำหยดลงมาตลอดเวลาครับผม จุดนี้ มี ไฟแสงสว่างให้นะครับโอ้ว้าว นี่ครับท่านผู้ชม ลมแรงมากครับ โอ้นี่ครับน้องค้างคาว เต็มเลยครับเกาะห้อยอยู่บนเพดานถ้ำนะครับ นี่บินอยู่ก็มี โอ้เยอะมากเลยครับ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นค้างคาวสายพันธุ์อะไรนะครับ เยอะๆครับ อยู่ทั้งบนเพดานและผนังถ้ำ บินกันให้ว่อนเลย จุดนี้ ก็ จะเป็น แท่นบูชาองค์ปู่พญานาคนะครับ สาธุ ไปกันต่อครับ ดูบรรยากาศด้านในไปเรื่อยๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูค้างคาวใกล้ๆน้องเพิ่งบินมาเกาะ โอ้ เยอะมากครับ นี่ครับ ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะ รบกวนน้องเข้าไปไหมเนี่ย บินแล้วครับบินแล้วบินแล้ว โอเค ลมเย็นสบายมากครับ นอนครับทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ บินกันให้ว่อนเลยครับค้างคาว ผมจะพาท่านผู้ชม เดินสำรวจเข้าไปด้านในเรื่อยๆนะครับ ลองไปดูกันว่า จะมีช่องให้ทะลุไปอีกหรือเปล่าผมว่าน่าจะมีช่องให้ทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะมีลมพัดเข้ามาแรงมาก ไม่ได้มีแต่ค้างคาวครับ นกนางแอ่นครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีคู่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปภายในเรื่อยๆนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง ค้างคาวเต็มเลยครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นรังของนกนางแอ่นนะครับ ทำมาจากดินนะ นี่ครับ เห็นอยู่รังเดียวนะ น่าจะเป็นของนกนางแอ่นคู่เมื่อกี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เป็นไปอย่างที่คิดครับ โพรงถ้ำสามารถมาทะลุอีกด้านหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวออกไปดูด้านหลังว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชม เดินเลาะริมเขาไปสำรวจด้านหลังดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปด้านบนนี้ก็จะมี กุฏิ อยู่หนึ่งหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุฏิอีกหนึ่งหลังนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นก็จะมี พระท่าน จำพรรษาอยู่รูปเดียวนะครับไม่มั่นใจ สงบวิเวกดีมากครับ โอ้ต้นอะไรครับเนี่ย สูงมากเลยครับ เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ พุทธอุทยานธรรม ถ้ำเขากล้วยจังหวัดกระบี่ครับผม ด้านนี้ก็ ยังมีกุฏิอีกหนึ่งหลังครับ ฝั่งนี้ก็มีกุฏิอีกสองหลังครับผม โอเคครับ สิ้นสุดเส้นทาง ของฝั่งนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดู อีกฝั่งหนึ่ง ด้านนี้ก็จะมีกุฏิอีกหนึ่งหลังนะครับ ประตูเปิดอยู่น่าจะ มีพระท่านจำพรรษาอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะไม่ไปกวนสมาธิท่านนะครับ อยู่บริเวณนี้พอ เดี๋ยวพาไปดูใต้โพรงถ้ำ ที่เป็นธารน้ำกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม จุดนี้ก็จะเป็น โพรงถ้ำที่เป็นธารน้ำ ที่ไหลทะลุออกไปจาก ฝั่งที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะมี เป็นรังนกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรังนกอะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็น รังนกนางแอ่นนะครับ จะมีสองรังใกล้ๆกัน โอเคครับ ด้านโน้นก็จะเป็นป่ารก หน่อไม้ใหญ่มากครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปหาที่ รับประทานอาหารกันแถวบริเวณ แหลมสักเนี่ยนะครับ ไปหาที่รับประทานอาหารนั่งชมวิวสวยๆกันครับ โอเค เดินทางไปพร้อมกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของแหลมสักซีฟู้ดนะครับ วิวสวยครับผม <laughs>
เข้ามาปุ๊บเจอนะเก่งหา เลย ขอโทษด้วยนะครับคนกำลังกินข้าว
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้อาหารผมมาแล้วครับ นี่ก็คือข้าวผัดปูนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากครับ กับ ต้มยำหัวปลาครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอฝาก ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับคลิปวิดีโอของผม ทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ นะครับ สวัสดีครับ